สวัสดีค่ะ แม่หมอ Ammyทาโร่ต์ดวงดาวนะคะ พาทุกคนมาดู 10 ดราม่าในที่ทำงานสำหรับชาวออฟฟิศเนาะ น่าจะเป็นหลายๆคนที่ต้องเจอสภาวะดราม่าในที่ทำงานนะคะ บางคนก็จะเจอการที่ดราม่าจากตัวเราเองก่อนนะคะ หรือว่าบางทีก็จะเป็นในลักษณะของเจ้านาย หรือบริวาร หรือว่าเป็นเพื่อนร่วมงานก็ตามนะคะ ลองมาดูว่าแม่หมอได้รวบรวม 10 ดราม่าในที่ทำงานที่คุณอาจจะมีประสบการณ์หรือว่าเคยพบเจอมาก่อนเนี่ย มันมีอะไรบ้างนะคะ รวมถึงว่าแม่หมอมีวิธีการจากเป็นลักษณะของการแนวทาง how to เนาะ ว่าจะ survive จะเอาตัวรอดจากดราม่าเหล่านี้ได้อย่างไงนะคะ โดยที่จะใช้ไพ่เป็นตัวสื่อคำตอบเนาะ จะใช้ทั้งไพ่ Oracle เป็นตัวคำตอบนะคะ สำหรับไพ่ชุดนี้ก็เป็นไพ่ชุดน่ารักน่ารักนะคะ Be Myself Tarot เนาะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันก่อนเลยว่าดราม่าทั้ง 10 เนี่ยมีอะไรบ้างตรงกับคุณข้อไหนบ้างนะคะ เริ่มจาก หมายเลข1ค่ะ เหตุผลข้อแรกสำหรับการดราม่าในที่ทำงานจากตัวคุณเองก็คือ การที่คุณต้องรับภาระงานคนเดียวหนักมากนะคะ แล้วก็มีความยุ่งเหยิงในเรื่องของการงาน ต้องทำงานเยอะซะจนแบบว่าเครียด แล้วก็ทำงานเป็นซอมบี้เลยบางทีก็ต้องเอางานกลับไปทำที่บ้านเยอะๆนะคะ หรือว่าต้องอยู่ที่ทำงานจนดึกจนดื่นไม่มีเวลาให้กับครอบครัว อันนี้ก็เป็นหนึ่งเหตุผลในดราม่าของที่ทำงานหลายๆคนที่ทำให้ต้องไปทำงานออฟฟิศแล้วรู้สึกว่าโอ้โหเหนื่อยเหลือเกินนะคะ ไม่มีเวลาอะไรให้กับตัวเองให้กับครอบครัวให้กับคนรอบข้างเลยนะคะ แล้วก็ต้องแบกรับภาระไว้เองซะเยอะด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นดราม่าที่มาจากตัวของคุณเองเนาะ เหตุผลข้อที่2นะคะ ดราม่าในที่ทำงานข้อที่2มาจากตัวเราเองเหมือนกันเนาะ บางทีว่าเราได้ไปรับภาระหน้าที่ใหม่ๆ หรือว่าได้เริ่มงานใหม่นะคะ แล้วก็เป็นงานอะไรที่เราไม่ค่อยคุ้นเคย เรามีความกังวลความกลัวจากสิ่งที่มันไม่แน่นอน ไม่คุ้นเคยเหล่านั้น แล้วก็เกิดความเครียดความวิตกกังวล ทำให้เราทำงานได้ไม่ค่อยมีประสิทธิภาพเท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องดราม่าที่เกิดจากตัวเราเองเหมือนกันเนาะ ก็แม่หมอคิดว่าหลายๆคนน่าจะเคยเจอเผชิญปัญหาเหล่านี้มาก่อนนะคะ ลองมาดูดราม่าในข้อที่3กันค่ะ ยังอยู่ที่ตัวของคุณอยู่ด้วยนะ ในข้อที่3ก็คือว่าตัวคุณทนทำงานที่เดิมอะค่ะ โดยที่มันมีความไม่ชัดเจนในเรื่องของ career path มีความไม่ชัดเจนว่าถ้าฉันอยู่ต่อไปเนี่ย ฉันจะก้าวหน้าไปในทิศทางไหน อนาคตในการทำงานของฉันจะมีการเติบโตไปในเลเวลไหน ได้เป็น Manager ไหม Senior Manager หรือไป Director หรืออะไรยังไง อาจจะเป็นเพราะว่าบางทีมันเป็นปัญหาขององค์กรเองที่เขาก็เหมือนกับถ้าใช้งานเราไปเรื่อยๆนะคะ อาจจะมีขึ้นเงินเดือนให้เล็กๆน้อยๆ แล้วก็ให้เราทำงานแบบนี้ไปเรื่อยๆมานานแล้ว แล้วก็ไม่ได้ก้าวหน้าไปไหน หรือว่ามองไม่เห็นหนทางในอนาคตเลยว่าเอ้ยมันจะไปต่อได้ยังไงนะคะ หรือว่าถูกผูกติดกับภาระหน้าที่แบบเดิมโดยที่คุณไม่ได้ก้าวหน้าไปไหนเลยเนาะ อันนี้ก็เป็นดราม่าในข้อที่3ที่เกี่ยวข้องกับตัวของคุณนะคะ ลองมาดูในข้อที่4ค่ะ บางทีมันอาจจะเป็นสภาวะที่คุณจำยอมจากลูกค้าก็ได้นะ จากเจ้านาย จากเนื้องานก็ได้ค่ะ ที่คุณจะต้องทำแข่งกับเวลา ต้องทำอะไรที่มันเร็วๆด่วนๆ แล้วก็เป็นสภาวะที่คุณไม่สามารถหลีกเลี่ยงกับสภาวะนี้ได้ อาจจะเป็นด้วยธุรกิจ nature ของธุรกิจที่ว่าต้องมีการรีบร้อนในการทำงาน หรือว่าคุณต้องรีบทำให้ลูกค้าต้องรู้สึกว่าโอ้โห ต้องทำทุกอย่างตามที่เขาสั่งมาโดยที่ไม่อาจจะหลีกเลี่ยงได้ โดยเฉพาะในเรื่องของความที่ต้องทำอะไรเร็วๆอะค่ะ แล้วมันก็จะมีความกดดันให้กับตัวคุณนะคะ อันนี้ก็เป็นดราม่าที่เกิดขึ้นกับตัวคุณชัดเจนเลยทีเดียวนะคะ ทีนี้เรามาดูในข้อที่ 5 คราวนี้เราลองมาเปลี่ยนส่วนกันบ้างว่า ส่วนที่ไม่ใช่ตัวเราล่ะ แม่หมอเชื่อว่าหลายคนน่าจะเจอสภาวะนี้ค่ะ อาจจะเป็นเจ้านายหรือเป็นผู้บริหารก็ได้เนาะ ที่ค่อนข้างพูดไม่ค่อยถนอมน้ำใจ อาจจะเป็นการแบบว่าบางทีเขาเจออะไรที่เขาขัดใจค่ะ เขาพูดค่อนข้างแรง คำพูดแรง หรือว่าขี้โมโห ขี้วีน ขี้เหวี่ยงนะคะ แล้วมันทำให้เกิดการบั่นทอนสภาวะจิตใจของภาวะของคนทำงานอะเนาะ แล้วบางทีคุณก็ต้องเก็บความรู้สึกนั้นเอาไว้ข้างในอะค่ะ คุณไม่สามารถไประบายกับใคร หรือว่ามีความเครียดเยอะจากการที่เจ้านายเขาบ่นว่าหรืออะไรบางทีก็ไร้เหตุผลเป็นเรื่องของอารมณ์ล้วนๆอะไรแบบนี้ก็มีเหมือนกันนะคะ โอเค อันนี้ก็เป็นข้อที่ 5 ที่มาจากคนอื่นและมาจากทางเจ้านายนะคะ ลองมาดูดราม่าในข้อที่ 6 กันบ้าง อันนี้ก็มาจากทางเจ้านายเหมือนกันค่ะ บางองค์กรจะมี direction แบบนี้ก็คือ ห้ามพูดอะไรเลย ต้องทำตามเบื้องบนสั่งลงมาอย่างเดียวนะคะ มีวิธีการอย่างเดียวที่คุณจะทำงานรอดในชีวิตนี้ ในที่ทำงานนี้ได้ก็คือการทำตามสิ่งที่เขาชักใยลงมา สิ่งที่เขานำพาไปแล้วคุณไม่เถียงไม่พูดอะไรแบบนี้ค่ะ มันก็เป็นดราม่าแบบหนึ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่าทำงานแล้วมันไม่มีความสุข ทำงานแล้วรู้สึกว่าเอ้ยถูก control ทุกอย่างเลยนะคะ หรือว่าเรามีความเห็นอะไรที่มันดูเหมือนว่าจะช่วยปรับเปลี่ยนอะไรองค์กรให้ดีขึ้น คุณก็ไม่สามารถทำได้เพราะว่าเนื้องานหรือว่า nature ของบริษัทเป็นแบบนี้ หรือว่าเขาต่อๆกันมาเป็นแบบนี้นะคะ ก็ทำให้คุณรู้สึกอึดอัดหรือเป็นดราม่าแบบนึงเหมือนกันเนาะ เรามาดูในข้อที่ 7 กันค่ะ ในข้อที่ 7 เนี่ยเริ่มเป็นในสังคมภาพรวมและไม่ใช่คนใดคนหนึ่งและไม่ใช่ตัวของเจ้านายอย่างเดียวและทีนี้ลองมาดูว่าบางคนพอเข้าไปปุ๊บมันเกิดบรรยากาศคุกรุ่นในเรื่องของ บรรยากาศการทำงานนะคะหรือว่าตัวเพื่อนร่วมงานเองเนาะหรือแม้แต่ทีมงานของเราหรือกับทีมงานอื่นๆนะคะมีความขัดแย้งกันมีการเมืองในที่ทำงานแผนกนี้ไม่ถูกกับแผนกนั้นแล้วฉันเข้าไปฉันก็ไม่รู้จะไปอยู่ฝ่ายไหนดีเดี๋ยวทำอันนี้ก็ไม่ถูกใจคนนั้นทำอันนั้นก็ไม่ถูกใจคนนี้นะคะคุณก็จะเลยเกิดความเครียดที่ว่าตัดสินใจไม่ถูกว่าจะต้องทำตัวยังไงหรือว่าเหมือนกับบรรยากาศในที่ทำงานที่มันคุกรุ่นมากๆแล้วมันทำให้เกิดความเครียดความกดดันในตัวคุณด้วยเหมือนกันอันนี้ก็เป็นดราม่าอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ โอเคอันนี้แม่หมอว่าเชื่อว่าหลายๆคนเจอเนาะเรื่องการเมืองในที่ทำงานนะคะ เรามาลองมาดูเหตุผลในข้อที่8กันค่ะ อันนี้ก็เป็นของคนอื่นอีกเหมือนกันนะคะ ก็คือว่าบางทีเราไปเจอเพื่อนร่วมงานที่ไม่ค่อยจริงใจ เราจะรู้สึกได้เลยว่า เอ้ย เขาใส่หน้ากากกับเราอยู่นะ เขาไม่ได้เป็นตัวตนที่แท้จริงกับเราอยู่นะ บางทีก็จะเป็นลักษณะของการจับกลุ่มนินทากัน นินทาเจ้านาย นินทาคนนู้นคนนี้ หรือแม้แต่ว่าไปพูดแบบว่าเขาไม่รู้ว่าเราอยู่ตรงนั้น เขาก็พูดเรื่องของเราออกมาเป็นเรื่องในทางที่ไม่ดีนะคะ หรือบางครั้งเนี่ยก็จะมีการที่กลั่นแกล้งในการทำงานด้วยว่า เอ้ย แกล้งเอางานที่ไม่แบบหนักๆมาให้เราทำหรืออะไรแบบนี้ค่ะ ก็จะมีสภาวะแบบนี้เหมือนกันเป็นลักษณะดราม่ารูปแบบหนึ่งที่เกิดขึ้นในที่ทำงานได้ด้วยนะคะ ก็เข้าใจเลยแม่หมอเคยผ่านชีวิตออฟฟิศมาเนาะ ก็เคยเจอมาหลายรูปแบบ แต่ว่าเราก็เดี๋ยวจะลองรวบรวมวิธีในการ survive จากไพ่ดูนะคะ เผื่อจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนเนาะ ทีนี้ลองมาดูว่า ในข้อที่ 9 กันบ้างค่ะ แม่หมอเชื่อว่าหลายคนก็เจอเพื่อนร่วมงานในรูปแบบนี้เหมือนกัน ก็คือว่า โอ้โห ชิลเต็มที่เลยค่ะ ฉันทำงานเสร็จฉันก็กลับบ้านดีกว่า ฉันแบบมีชีวิตหลั่นล้าแบบว่าไม่รับผิดชอบกับงานเต็มที่นะคะ หรือว่าเป็นสายที่แบบจะเรียกได้ว่าเลียแข้งเลียขาเก่งนิดนึงเนาะ เป็นสายที่เอาใจเจ้านายเก่ง พูดหวานปากหวานนะคะ แล้วก็มันทำให้เกิดภาวะที่ว่าคุณต้องลุยงานอยู่คนเดียว คุณต้องเหน็ดเหนื่อยตามลำพัง หรือว่าเขาไม่ได้เข้าลงมาช่วยอะไรคุณอย่างเต็มที่อ่ะ แล้วคนเหล่านี้ก็แบบว่าไม่สนใจไม่ใส่ใจด้วย คือเอาตัวเองเป็นหลักอะนะคะ อันนี้ก็คือเป็นสภาวะที่บางคนต้องเจอต้องเผชิญ ก็จะเหมือนกับว่าอยู่ด้วยยากนิดนึงเนาะ แล้วก็ในข้อสุดท้ายสำหรับดราม่าที่แม่หมอรวบรวมมานะคะ มันก็คือการที่ คนบางคนในกลุ่มเพื่อนร่วมงานของคุณเนาะ เหมือนกับเวลาเกิดปัญหาอะไรอะเอาตัวเองรอดก่อน นะคะ หรือว่าบางครั้งคือคุณคิดดีทำดีกับเขา แต่ว่าเขาคอยแทงข้างหลังคุณตลอดเวลา เขาคอยหาเรื่องกับคุณ หรือว่าเขาอยากจะทำตัวเป็นคนที่โดดเด่นในแผนก ในฝ่าย ในหมู่หัวหน้า หรือว่าเจ้านายอะค่ะ เพื่อที่ว่าเขาจะได้แบบมีโอกาสในการก้าวหน้ามากขึ้น อันนี้ก็คือค่อนข้างชัดเจนเป็นเรื่องของตัวของคนคนนั้น ตัวของบุคคลที่ว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะว่าเรียกได้ว่าเห็นแก่ตัวนิดนึงก็ได้นะคะ แต่ว่าก็เหมือนกับมันทำให้เกิดดราม่ากับคนอื่นเนาะนะคะ อันนี้ก็เป็นหลายเหตุผลที่แม่หมอรวบรวมมาเนาะ มีใครเคยเจออะไรมาบ้างก็มาเล่าให้ฟังบ้างนะคะ แล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าวิธีในการเอาตัวรอดจากดราม่าในที่ทำงาน หรือว่าจะ survive ยังไงนะคะ แล้วก็ไพ่เขาแนะนำว่ายังไงบ้าง เดี๋ยวแม่หมอรวบรวมมาแล้วก็มาเปิดให้ทุกคนดูกันค่ะ ทีนี้ก็มาถึง how to นะคะ หรือว่าเป็นวิธีการอะไรบางอย่างที่เราจะเอาตัวรอดจากที่ทำงานที่มันเต็มไปด้วยความดราม่านี้นะคะ แม่หมอก็จะแบ่งวิธีการออกเป็น 3 ส่วนเนาะ เป็นส่วนของตัวเราเองนะคะ ส่วนของที่เกี่ยวข้องกับเจ้านาย แล้วก็เกี่ยวข้องกับคนอื่น ลองมาดูกันว่าไพ่เขาอยากจะบอกอะไรบ้างนะคะ ก็ใครแม่หมอหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนนะคะ เป็นคำแนะนำจากไพ่ที่รวบรวมมาให้นะคะ โอเค ในส่วน part ของตัวเราเนาะ เรามาทวนกันก่อนว่าเมื่อกี้นี้เนี่ยมีข้ออะไรที่เกี่ยวข้องกับตัวเราบ้างเนาะ นอกจากเรื่องของการที่ต้องทำงานคนเดียวหนักมากแล้วนะคะ บางครั้งก็มีงานในเรื่องของความกดดัน ความเร่งรีบเนาะ หรือมีหน้าที่การงานที่แบบจะต้องรับคนเดียวตามลำพัง หรือว่าไม่ได้ก้าวหน้าไปไหนอะไรแบบนี้นะคะ มันจะมีภาวะอย่างนั้นเนาะ แม่หมอก็เลยมองว่าสิ่งสำคัญเลยที่ไพ่เขาอยากจะบอกเกี่ยวกับตัวเรา ก็คือว่าเราต้องเป็นคนที่ไม่หยุดในการเรียนรู้นะคะ เรียนรู้ในเรื่องของงานใหม่อยู่เสมอเนาะ เราอาจจะมาในฐานะที่ว่าเราไม่เคยมีประสบการณ์ทางด้านนี้มาก่อน หรือว่าเราไม่เคยทำงานสายนี้มาก่อน มันยังใหม่หมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราอาจจะเข้าไปหาศึกษาหาความรู้จากทางอินเทอร์เน็ตก็ได้ จากหนังสือก็ได้นะคะ เพื่อจะเรียนรู้เนื้องานให้ได้มากขึ้นนะคะ นี่ก็เป็นหนึ่งวิธีที่จะเอาตัวรอดจากดราม่าที่เกี่ยวข้องกับตัวเราเองนะคะ ข้อที่2ก็คือว่าลองหาใครสักคนมาเป็น mentor ช่วยงาน อาจจะเป็นหัวหน้างานของคุณรุ่นพี่ของคุณนะคะ คอยเข้ามาเป็น mentor ช่วยเหลือ แล้วก็ทำให้งานมัน flow ไปได้ด้วยดีมากขึ้นนะ อันนี้ก็อาจจะเป็นวิธีในการที่ทำให้คุณรู้สึกสบายใจขึ้นจากการที่ต้องทำงานอะไรที่คุณไม่ถนัดก็ได้นะคะ ทีนี้ อันนี้ก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งเนาะ ก็คือการที่ทุ่มเทนะคะ ทุ่มเทให้กับการทำงานแบบตามความเหมาะสมแล้วกันเนาะ แม่หมอคงไม่ได้มองว่าให้ทุ่มเทจนกระทั่งดึกๆดื่นๆนะคะ แต่อาจจะเป็นลักษณะของการที่เรารู้จักจัดลำดับความสำคัญของงานด้วย แล้วก็ให้เวลากับการศึกษาหาความรู้ความเข้าใจเนื้องานนะคะ แล้วก็เป็นลักษณะของการที่คุณใช้เวลาส่วนหนึ่งในการศึกษาอะไรด้วยตัวเอง แล้วก็จัดลำดับว่าอันไหนสำคัญก่อนหลังนะคะ ก็น่าจะเป็นตัวช่วยอีกส่วนหนึ่งในการคุณทำให้คุณ manage ในเรื่องของงานที่อันไหนสำคัญทำเสร็จก่อน หรือว่า deadline มาก่อนนะคะ มันก็จะทำให้คุณแบบว่าทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยนะคะ ในข้อต่อไปนะคะ แม่หมอมองว่าเป็นเรื่องของการ manage และเป็นการตัดสินใจการเรียนรู้การเลือกนะคะ เลือกงานที่สำคัญทำก่อน เลือกงานที่มันด่วนด้วยสำคัญด้วย อันนี้อาจจะควรจะมาอันดับแรกเลยนะคะ แล้วก็นอกจากนี้ก็เป็นการที่อย่างที่บอกไปก็คือการ manage ความสัมพันธ์ของงาน เลือกเฉพาะบางงานหรือบางครั้งการเลือกในที่นี้ก็หมายถึงการปฏิเสธงานที่เราไม่สามารถทำได้ด้วย หรือปฏิเสธในลักษณะของ deadline ว่าเอ้ยงาน deadline ที่เขาให้มาเนี่ยมันไม่ realistic นะ มันไม่เป็นตามความเป็นจริงนะคะ เราก็เลือกตามความเหมาะสมว่าเราจะปฏิเสธ หรือว่าเราจะทำ manage ยังไงเพื่อให้มันมีประสิทธิภาพ เพื่อให้ได้ผลงานออกมาได้ดีที่สุดนะคะ อันนี้ก็คือสำคัญเลยก็คือการปฏิเสธ บางครั้งศิลปะของการปฏิเสธมันก็จะต้องเอาเข้ามาใช้ด้วย อย่างเช่นว่าเราติดงานสำคัญอันนี้เราไม่สามารถรับงานเพิ่มเข้ามาได้ หรือว่าตรงนี้มันเป็นงานที่เราไม่สามารถทำคนเดียวได้ อาจจะคุยกับหัวหน้าโดยตรงนะคะว่าตรงนี้อาจจะต้องหาคนมาช่วยไหมนะคะ มีการปฏิเสธตามความเหมาะสมตามเหตุและผลเนาะ แล้วก็ข้อที่เกี่ยวกับตัวเราในเรื่องของที่สำคัญเลยก็คือการพูดคุยเปิดใจกับหัวหน้าของเราค่ะ บางทีก็อาจจะเป็นลักษณะของการปรึกษาหัวหน้างาน ปรึกษาทีม HR นะคะ ว่าอนาคตการงานของเราเนี่ยมันติดแงกอยู่ตรงนี้มานานแล้ว มันจะมีทิศทางยังไงบ้างนะคะ หรือว่าการมีเป็นไปได้ไหมคะที่งานตรงนี้จะถูกเกลี่ยออกไปให้คนนี้คนนั้น เพราะว่าตัวเราทำไม่ไหว ตรงนี้เราไม่สามารถ manage ได้ หรือว่าตัวงานมันเยอะเกินไปอะไรแบบนี้ค่ะ ก็ต้องมีการปรึกษาพูดคุยกับหัวหน้างานเป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็บางครั้งก็อาจจะหมายถึงว่าสูงถึงระดับ CEO เลยก็ได้ เป็นแบบว่าเป็นเรื่องที่ ให้หัวหน้างานเรารับรู้ก่อน แล้วก็อาจจะสะท้อนไปถึงบุคคลเป็นผู้บริหารระดับสูงนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือในเรื่องของบางงานเราไม่สามารถทำคนเดียวได้เนาะ เราต้องมีการแบ่งสรรปันส่วนทุกคนร่วมทีมกันนะคะ มาช่วยเหลือกันก็จะทำให้งานมันไปได้โฟลว์มากขึ้น แล้วก็ที่สำคัญสำหรับคนที่ติดอยู่สภาวะตรงนี้มานาน อย่างเช่นว่าทำงานแล้วแบบว่าไม่ได้ไปไหนเลย หรือว่าไม่มีความไม่ขึ้นเงินเดือนมานานแล้วนะคะ หรือว่าไม่ได้เลื่อนตำแหน่งมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ย คุณต้องรู้จักไฟท์เพื่อตัวเอง ขอเพิ่มเงินเดือนบ้าง หรือว่าขอในเรื่องของทิศทางความก้าวหน้าของตัวคุณบ้าง ก็มองว่าจะมีโอกาสดีๆนะคะ อย่างน้อยต้องสู้ต้องไฟท์เพื่อตัวคุณเองค่ะ ทีนี้เราก็มาดูในส่วนของเจ้านายกันบ้างเนอะ ถ้าเป็นเจ้านายนะคะ ก่อนหน้านี้เราก็พอรู้แล้วว่าเราอาจจะเจอเจ้านายในลักษณะที่พูดไม่ค่อยถนอมน้ำใจเท่าไหร่ เอาอารมณ์เป็นที่ตั้งนะคะ หรือว่าในบางครั้งเนี่ยก็จะเจอในลักษณะที่โหบังคับต้องทำตามวิธีของฉันเท่านั้น แบบไม่มีอิสระเสรีอะไรเลยนะคะ เพราะนั้นสิ่งที่ไพ่เขาแนะนำในส่วนของเจ้านาย ดราม่าที่มาจากเจ้านายเนี่ยก็จะเป็นส่วนในการที่เราพยายามทำความเข้าใจเขา เจ้านายบางประเภทอะค่ะ เขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีอีโก้เนาะ ค่อนข้างเชื่อว่า เขาเป็นคนที่เก่ง เป็นคนที่อยู่เหนือตัวเรานะคะ แล้วก็บางทีเขาก็จะใช้อารมณ์เป็นหลักทำให้คนอื่นๆเนี่ยแบบว่าต้องเกรงกลัวในบารมีของเขาอย่างเงี้ยเนาะ เพราะฉะนั้นบางทีเราเป็นลักษณะของความเข้าใจ เนเจอร์ของเขา มันก็ทำให้เราจัดการกับความรู้สึกตัวเอง จัดการกับงานที่เขามอบหมายมาได้ดียิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนาะเป็นไพ่ของเกี่ยวกับการทำบุญเนาะ แม่หมอมองว่าอาจจะเป็นเรื่องของการฝึกการให้อภัยหรือปล่อยวางในบางเรื่องไปนะคะ เก็บคำแนะนำดีๆของเขามาใช้เป็นประโยชน์กับงานเรา แล้วก็อะไรที่มันเป็น สิ่งที่มันเป็นคำพูดไม่ดีมาทำร้ายบั่นทอนจิตใจเราก็ปล่อยวางทิ้งมันไปนะคะ ก็เลือกเอาแบบคำวิจารณ์เหล่านั้นมาใช้ปรับปรุงพัฒนาตัวเองนะคะ แล้วก็อีกข้อนึงก็คือมองว่าให้ลองหากิจกรรมอะไรดีๆทำเพื่อตัวเอง อย่างเช่นการออกกำลังกาย หรือการออกไป สูดอากาศบริสุทธิ์อะไรก็ตามที่ทำให้เราบูสต์พลังกลับมาเป็นกำลังใจให้ตัวเองแล้วก็มีความสุขมากขึ้น เพราะว่าบางทีการที่เราโดนบ่นด่ามากๆ มันก็เป็นตัวบั่นทอนจิตใจของเราเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราก็หาอะไรที่มันมาช่วยเพิ่มกำลังใจในตัวของเรานะคะ ทีนี้ถ้าเราไม่เอาใจเราไปโฟกัสกับเรื่องที่เจ้านายทำ เราอาจจะไปโฟกัสกับเรื่องความสำเร็จของตัวเราแทนเนาะ ความสำเร็จของงาน ความสำเร็จของชิ้นงานที่ออกมาแบบเป็นรูปธรรมนะคะ หรือว่าความสำเร็จของตัวองค์กรอะไรแบบนี้ พอเราเอาใจไปโฟกัสตรงนั้นแล้ว มันก็จะเหมือนกับ shift focus จากเรื่องที่มันไม่สำคัญ อย่างเช่นเรื่องอารมณ์ของเขาเป็นต้นนะคะ ก็น่าจะเป็นประโยชน์ได้บ้างเหมือนกันนะคะ ทีนี้ไพ่ใบนี้ขึ้นมาเนี่ย แม่หมอมองว่าก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการที่ กล้าในสิ่งที่ถูกต้อง บางทีคนเจอเจ้านายแบบดุมากๆนะคะ ต้องหงอตัวแบบไม่กล้าจะพูดอะไรเลยเนาะ แต่บางครั้งบางเรื่องเรามีไอเดียที่ดี หรือในการปรับปรุงพัฒนางาน หรือว่าบางครั้งมันเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้อง เราต้องกล้าที่จะพูดบ้างนะคะ แต่ก็ต้องดูท่าทีดูสถานการณ์ด้วยนะ บางทีความกล้าของเรามันก็ทำให้ มันจากไพ่ใบนี้ก็อาจจะเป็นลักษณะของโดนงูแว้งกัดเข้าได้นะคะ หรือว่ากล้าในทางที่ไม่ถูกต้อง กล้าในช่วงจังหวะเวลาที่ไม่เหมาะสม อันนี้ก็คือต้องใช้วิจารณญาณแต่ละคนในการดูด้วยเหมือนกันนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าอาจจะแสดงออกให้เจ้านายเขาเห็นถึงการอ่อนน้อมถ่อมตนของเรา การพร้อมที่จะให้บริการในเรื่องต่างๆที่เขาต้องการนะคะ มันก็อาจจะทำให้ความดุดันของเขาเนี่ยมันลดทอนลงไป แล้วก็เขาก็จะเห็นว่าผลของงานสิ่งที่เราทำเนี่ยเราสามารถ service เขาได้เต็มที่ เราสามารถให้บริการให้ความช่วยเหลือ support งานของเขาได้อย่างดีนะคะ เขาก็จะลดทอนไอ้ความที่จะแข็งกับเราลงไปเนาะนะคะ มาในส่วนของตัวเองและในส่วนของเจ้านายแล้วนะคะ หลายๆคนน่าจะเจอข้อนี้เลยก็คือเรื่องของการดราม่าจากเพื่อนที่ทำงาน ดูซิว่าเราจะเอาตัวรอดยังไงดีนะคะ ข้อที่1ค่ะ หาเพื่อนแท้อย่างน้อยสักคนหนึ่ง ถ้าไม่ได้คุณต้องเป็นเพื่อนแท้ให้ตัวคุณเองนะคะ ก็คือในที่ทำงานนะคะ มันอาจจะต้องมีสภาวะที่บางคนแบ่งฝักแบ่งฝ่าย คนนี้อย่างนั้น คนนั้นอย่างนี้ อย่างนี้ใช่ไหมคะ ที่เราเจอเป็นดราม่า หรือว่าบางคนก็เอาตัวรอดตัวเองก่อนอะไรอย่างเงี้ย ต้องพยายามหาคนที่แบบลักษณะคล้ายๆคุณ คนที่แบบว่ามีศีลธรรมนิดนึง คนที่สามารถจะเป็นเพื่อนแท้ที่ไว้ใจได้ อย่างน้อยคุณก็มีพรรคพวกในองค์กรที่รู้สึกว่า เราพึ่งพาเขาแล้วเราสบายใจด้วยนะคะ ก็ให้หาคนอย่างนั้นมาเป็นเกราะป้องกันตัวคุณเนาะ ซึ่งมันก็ตรงกับข้อที่2เลย ก็คือว่า หาสิ่งที่เป็นเกราะป้องกันตัวคุณเองค่ะ จากสิ่งร้ายๆที่เขาส่งเข้ามา นั่นก็คือว่าเราเรียกได้ว่าเราแบบอาจจะแบบทำหน้าที่ของเราให้เต็มที่ เอ้ย เขาจะใส่ร้ายอะไรมาก็ตามแต่งานเราเสร็จอะ งานเราสำเร็จเจ้านายเห็นอะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็นเกราะป้องกันในตัวคุณจากสิ่งร้ายๆที่เขาจะใส่เข้ามาหาเราได้นะคะ แล้วก็ข้อต่อไปเนาะ ในบางครั้งนะคะ แม่หมอมองว่าถ้าดูจากทางจิตวิทยานิดนึงเนี่ย คนที่เขาร้ายๆอ่ะ เขาก็มีปมเนาะ จริงๆแล้วก็มองว่าเขามีปม เขาก็อยากจะเด่น อยากจะดัง อยากจะเป็นคนที่ได้รับการยอมรับนะคะ ในบางครั้งเราก็ต้อง ยอหรือว่าให้คำชมในลักษณะที่ไม่ฝืนจนเกินไปนะ แล้วก็ไม่ได้ดูแบบเสแสร้งจนเกินไปนะคะ ว่าเขาทำอันนั้นได้ดี ทำอันนี้ได้ดี เขาก็จะรู้สึกพราว รู้สึกภูมิใจ แล้วก็เขาก็จะรู้สึกดีกับเรา แล้วในบางครั้งเราก็อาจจะให้เขาได้หน้าสักนิดนึงว่าอันนี้เขาเป็นคนทำนะคะ ก็คือทำให้เขารู้สึกว่าเราไม่ได้เป็นศัตรูกับเขา ก็อาจจะเป็นวิธีหนึ่งในการที่แบบว่าอยู่กับเขาได้ด้วยเนาะ แล้วก็เหมือนกับเขาก็แฮปปี้ด้วยนะคะ ทีนี้ก็ อาจจะเป็นบางเรื่องที่เขาทำเล็กๆน้อยๆให้กับเราเนาะ คนคนหนึ่ง คนคนนั้นอาจจะไม่ได้มีแต่มุมที่แย่อย่างเดียว เราก็อาจจะเหมือนกับว่าเอ่ยคำขอบคุณหรือรู้สึกขอบคุณเขาที่เข้ามาทดสอบเราให้เราเก่งขึ้นแกร่งขึ้นนะคะ หรือว่าบางครั้งก็เขาทำอะไรดีๆให้เราเล็กๆน้อยๆเราก็เอ่ยคำขอบคุณเขา ก็ทำให้เขารู้สึกภูมิใจในตัวเอง เขาก็น่าจะลดทอนความดราม่าของตัวเขาลงนะคะ แล้วก็นอกจากนี้ค่ะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ถ้าคุณไม่ไปโฟกัสกับเรื่องดราม่าอะไรทั้งหลายแหล่ คุณก็โฟกัสกับงานของตัวเอง โฟกัสกับความสำเร็จสิ่งที่เราต้องทำนะคะ ทำงานของเราให้ดีที่สุด โฟกัสกับความสำเร็จและผลของงานเป็นหลักนะคะ หรือว่าไปโฟกัสไปแข่งกับตัวเองก็ได้ ไม่ต้องไปแข่งกับใครนะคะ ในเรื่องของการเติบโตก้าวหน้าในตัวเองเนาะ แล้วก็มันมีโอกาสดีๆ ถ้าคุณแบบทำงานผลงานดียังไงเจ้านายก็เห็นคนทั่วไปก็เห็นนะคะ ไม่ว่าใครจะมาดราม่ายังไง คุณก็เป็นเกราะป้องกันปกป้องให้ตัวของคุณได้นะคะ แล้วก็บางครั้งเองเนี่ย ไพ่ใบนี้ก็จะตลกนิดนึงนะคะ บางครั้งเองอะไรเรื่องบ้าๆบอๆเรื่องที่มันร้ายๆแบบกับเราที่มันบั่นทอน ถ้าเรามองเป็นเรื่องขำๆมองเป็นเรื่องตลกนะคะ บางทีมันก็อาจจะทำให้คุณแบบสบายใจขึ้นด้วย ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ดูบ้าง หรือว่ามองมันเป็นเรื่องขำๆดูบ้างนะคะ อาจจะเหมือนกับคนเนี้ยที่เขาแบบเหมือนไม่รู้ว่าอะไรเลยสติสตางค์แบบ ช่างมันเถอะอะไรแบบเนี้ย มันก็จะเป็นอะไรที่มันแบบไม่บั่นทอนตัวเอง ถ้าเรายังต้องทำงานอยู่ที่นี่ต่อไปนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลย ถ้าเกิดต้องทำงานท่ามกลางผู้คนเหล่านี้เนาะ อย่าลืมเติม ความรู้สึกดีๆ สิ่งดีๆให้กับตัวคุณเองนะคะ เพราะว่าเป็นเหมือนน้ำชโลมใจนะ ทำให้เราแบบว่ามีกำลังใจที่จะสู้ต่อนะคะ บางทีงานมันก็เยอะแล้วต้องมาเจอคนที่แบบต้องใช้คำว่างี่เง่านิดนึงอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะรู้สึกไม่สบายใจนะคะ เพราะนั้นก็อย่าลืมเติมความรู้สึกดีๆให้ตัวเอง อย่างเช่นแบบเขาบ่นว่าอะไรกันไปเราก็ปิดหูฟังฟังเพลงเพราะๆหรืออะไรที่แบบให้เรามีความสุขก็ได้นะคะ ทีนี้ลองมาดูในส่วนสุดท้ายกันบ้าง แม่หมอมองว่า สิ่งสำคัญทั้งหลายทั้งปวงในดราม่าที่เจอนะคะ คุณจะต้องไม่ปิดกั้นตัวเองเนาะ อย่างแรกก็คือไม่ปิดกั้นตัวเองจากการเรียนรู้ จากการเปลี่ยนแปลง การพัฒนาตัวเองที่ทำให้เราหลุดออกมาจากกรอบดราม่าที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ ไม่ว่าจะเรื่องตัวเอง เรื่องเจ้านาย หรือเรื่องเพื่อนร่วมงานก็ตามนะคะ ที่สำคัญก็คือว่าถ้าคุณรู้สึกว่ามันไม่ไหวแล้วอะ คุณมีสิทธินะที่จะลองหาทางเลือกใหม่ ออกไปหางานใหม่ ไปหาที่ทำงานหรือว่า เป็นลักษณะของเนื้องานใหม่ๆไปเลย ให้เราได้เจอความท้าทายอะไรใหม่ๆนะคะ อันนี้ไม่ใช่เรื่องผิดเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลย ถ้าคุณรู้สึกว่าเอ้ยงานออฟฟิศเริ่มไม่ตอบโจทย์แล้ว ลองพิจารณาดูซิว่าเอ้ยมันมีสตาร์ทอัพอะไรที่เราทำได้บ้าง อาจจะเริ่มจากสิ่งเล็กๆก่อนก็ได้นะคะ เริ่มลงมือในสิ่งที่คุณถนัดเนาะ แล้วก็ไปเปิดกิจการเล็กๆของตัวเรา หรือแม้แต่ว่าไปทำงานออฟฟิศใหม่ก็ตาม แล้วก็อาจจะหางานพิเศษงานเพิ่มเติมที่เป็นงานเสริมจากงานออฟฟิศเข้ามาก็ได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญในไพ่ใบนี้นะ แม่หมออาจจะปิดท้ายไว้ด้วยว่าคุณเป็นเจ้าของชีวิตของคุณนะคะ คุณมี ownership ในชีวิตของคุณ เพราะฉะนั้นใช้ ownership ตรงนี้นะในการจัดการปัญหาต่างๆที่คุณเจอนะคะ แล้วก็แม่หมอหวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับชาวออฟฟิศที่เจอดราม่าในที่ทำงานเยอะๆนะคะ อย่างน้อยก็น่าจะมีวิธีการในการจัดการได้ดีขึ้น แม่หมอเอาใจช่วยทุกคนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ